ไอ้โชว์อ่ะจะทำเราเดือดร้อนนะครับ
โชว์เขาเป็นเพื่อนพี่
ไม่ใช่ โชว์ไม่ใช่เพื่อนพี่เมย์ โชว์เป็นเพื่อนพี่ผิง
ผมพร้อมที่จะอยู่ข้างพี่แล้วนะครับ
พี่นิสา
ป้า
อ๋อ ยืนนิ่งอยู่ทำไมอะคะ
ร้านเปิดแล้วครับ
โดนมือฉันทำไม แกชอบฉันเหรอ
เออ ชอบ
พี่เฟยคะ เก็บฟองน้ำให้หน่อยได้ไหมคะ
ผมจะจัดพวกคุณแยกสอบสวน
ตายซะ